หวะเตะของนอสดุดินนะครับไม่ไม่ข้ามเน็ตครับไม่ข้ามตะข่าย
นี่ครับจังหวะนี้ไม่โดนผู้เล่นไทยนะครับกลับมานี่กลายเป็นเล่นครั้งที่สี่ไปแล้วนะครับสำหรับ ฟานทินมาดำนะครับ
ยังเสิร์ฟได้ดีนะครับ ศิริวัฒน์สาขา ทั้งลูกหนักลูกเบานั้นยังยังข้ามไปในแดนของ Malaysia อย่างน้อยข้ามไปก่อนก็ยังดีครับไว้ซื้อบล็อกของพรชัยเขาแก้ว ที่ก็บล็อกได้ดีครับโดยเฉพาะในรอบรองชนะเลิศเสิร์ฟดี Malaysia เปิดได้เยี่ยมครับบินดำยกมาให้ขึ้นหน้าอาแล้วครับไทย ลูกลูกโดนมือครับ ลูกไปโดนมือของศิริวัฒน์สาขาครับ เสียดาย นี่ครับไอโดนท่อนแขนของศิริวัฒน์สาขา
แต่พรชัยนี่ขึ้นติดบล็อกนิดนึงนะครับ ทำให้ลูกนั้นช้าลง แต่ว่ามันโชคดีเป็นของ Malaysia ครับลูกไปตรงตัวศิริวัฒน์สาขานะครับ
สิบเอ็ดสามเสิร์ฟครั้งที่สามของ ศิริวัฒน์สาขาครับ เสิร์ฟมาดีแต่ว่า Malaysia ยังเปิดเยี่ยมครับนอสดินได้ขึ้นครับและแตะหยอดตรงนี้ไม่ดี ขึ้นไปแล้วคงจะเห็นเลยครับว่าพรชัยเข้าแก้วนั้น มาบล็อกเอาไว้แล้วพยายามจะพลิกโผกลางอากาศครับแต่ว่าแตะตรงนี้โดนเหลี่ยมบางไปหน่อย
พรชัยขึ้นลูกนี้เห็นตลอดทางเลยนะครับรู้เลยว่าจะต้อง จัดระเบียบร่างกายตรงไหนครับเพื่อจะตั้งรับเอาไว้ทำให้นอสรุดินนั่นระแวงไปด้วยครับ
กลับไปเป็น Malaysia ได้เสิร์ฟอีกสามคะแนนครับ และถ้าพลาดหมดสามคะแนนนี้ทีมไทยจะได้เซตนี้ครับ เพราะฉะนั้นกดดันเหมือนกันครับนอสมัน แล้วต้องต้องคิดละเอียดครับ ว่าจะวางลูกตรงไหน วางไปพรชัยเปิดได้ภัทรพงศ์ยกสบายเลยครับแบบนี้และก็แตะหยอดลงไปสวยครับ หลากหลายครับจังหวะขึ้นทำหน้าตาข่ายของพรชัยเขาแก้ว และด้วยความที่เป็นนัก Takraw ที่โดดสูงและลอยตัวอยู่กลางอากาศได้นานครับเลยทำให้มันเลือกได้ครับ
แล้วนอสรุดินนี่ขึ้นหันหลังเลยครับขึ้นบล็อกแบบไม่ได้มองเป้าหมายครับก็พรชัยเข้าแก้วเลือกเล่นได้เลยครับ คู่ต่อสู้ไม่มองที่ลูกนะครับ
ทีมไทยต้องการอีกสองแต้มจะได้เซตนี้ครับ นอสมันเสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดนิ่งจริงๆครับภัทรพงศ์ยกสูงให้พรชัยขึ้นเตะสบายครับของชอบอย่างที่เรียนให้ทราบครับ ยกสูงเมื่อไหร่นี้พรชัยโอกาสที่จะได้เลือกเล่นมันมีง่ายแล้วก็ ทำแต้มได้จากลักษณะอย่างนี้ ไม่ค่อยพลาดครับ
มีลูกหนักสลับลูกเบานะครับ Malaysia นี่ต้องบอกว่าในเซตแรกเปิดกระบวนรับไม่ถูกเลยนะครับทั้งลูกทำของพรชัยเขาแก้วรวมทั้งลูกเสิร์ฟ ของศิริวัฒน์สาขานะครับ
เป็น set point ครับและนอสมันจะเสิร์ฟ เสิร์ฟพลาดเสียคะแนนให้ไทยนี่เสียเซตครับ เสิร์ฟไปศิริวัฒน์ก็ยังเปิดได้ดีครับให้ภัทรพงศ์ตามมายกมาเหมือนเดิมครับหนังม้วนเก่าแต่ติดบล็อกมาอาครับเขายังเอากลับมาได้ต้องแก้แล้วก็พลาดครับนอสรินเซตแรกเป็นของทีมไทยครับ อ่าจริงๆ คะแนนขึ้นมายังไม่ใช่นะฮะเมื่อสักครู่ขึ้นมาเหมือนจะ สิบสี่ไปแล้วแต่ว่านี่เป็นยังยังเป็นแต้มที่สิบสามครับ
มาเดี๋ยวเราแต่แต่คะแนนที่เราตามมาเมื่อสักครู่นี้ อ๋อเป็น set point ครับ
ครับเพิ่งเพิ่งจะ
เป็น set point ครับ
set point ครับ สิบสี่ สิบสี่โอ้แล้วเสิร์ฟดีอีก โอ้โห ดีทุกอย่างครับศิริวัฒน์สาขา ได้เซตแรกครับ
ดูเลยครับเริ่มต้นเซตนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยเสิร์ฟ ace จี้ไปทางคอร์ตด้านขวาของ Malaysia นะครับแล้วปิดเซตด้วยการเสิร์ฟ ace จี้ไปทางคอร์ตด้านซ้ายครับ โอ้โหสั่งได้เลยนะครับ สิบห้าสี่ ไม่มีใครคิดเลยครับว่าคู่รักคู่แค้น คะแนนจะขาดกันถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับต่อกันในเซตที่สองต่อไปเลยว่าคะแนนของไทยเราจะไหลลื่นต่อหรือไม่นะครับ ได้เซตแรกไปแล้วนะครับทีมไทย อ่าเล่นเอา Malaysia นี่เปิดตำรารับไม่ถูกแล้วก็กองเชียร์ ที่กะจะมาเฮนี่เงียบกริบเลยครับ
<laughs> รับอย่างเดียวครับ Malaysia เซตแรก
เรียนท่านผู้ชมว่าเวลาถ่ายทอดสดของเราเนี่ยมีจนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเซตที่สองเนี่ยอาจจะได้ชมกันไม่จบ ก็ติดตามผลการแข่งขันนะครับ ได้ในภาคข่าวของทางสถานี
น่าดูแววตาของอาจารย์กมลแล้ว พอจะ มีรอยยิ้มอยู่บ้างครับ ไม่ถึงกับเครียดเหมือนกันในช่วง ก่อนหน้าการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
ชะล่าใจไม่ได้นะครับ Sepak Takraw นี่เซตหนึ่งชนะกันขาดอีกเซตหนึ่งกลับมาแพ้ขาดก็มีแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวะแล้วก็แก้เกม Malaysia เชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้ก็พอโดนไทยนำห่างปล่อยเลยนะครับแล้วก็เซตนี้ครับต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ดูว่าจะ แก้ไขสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับ แม่แต่ดูจาก รูปเกมแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยครับ Malaysia
บินอดัมนี่แทบจะไม่ได้ ยกลูกให้นอร์ซันวินเล่นเลยครับในเซตแรก เซตที่สองครับ สามคะแนนแรก Malaysia เป็นฝ่ายได้ส่งลูก นอร์ซันเสิร์ฟมา พรชัยเปิดพอไหวครับภัทรพงศ์ยกมาให้พรชัยขึ้นเตะลูกนี้เป็นแต้มครับ โอ้ยังขึ้นทุกครั้งนี่ขึ้นด้วยความมั่นใจแล้วก็ เป็นคะแนนทุกครั้งครับพรชัยเขาแก้ว กำลังขายังเยี่ยมเลยครับโดดได้สูงครับและเตะคล่อมบล็อกลงไปสวยครับ ลูกเสิร์ฟยังเล่นงานนักตะกร้อไทยไม่ได้ครับนอสมัน เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ข้ามเน็ตครับ
ลูกเสิร์ฟของนอสมันต้องดีกว่านี้นะครับ ข้ามไปก็ไม่ขาดนะครับ ผู้เล่นไทยงัดกลับมาได้แทบทุกครั้งนะครับยังไม่มีเสิร์ฟเอสจากเท้าของนอสมันเลย
อ่า เป็นรองก็ ตรงเกมเสิร์ฟนะครับ Malaysia ในช่วงที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้ครับจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่าครับศิริวัฒน์เปิดพอได้ครับภัทรพงศ์ยกมาห่างนิดนึงอ่าพรชัยเตะก็ยังผ่านบล็อกได้ครับ โอ้มาเหลี่ยมไหนนี่ได้หมดครับ สำหรับพรชัยเขาแก้ว
สามคะแนนเสิร์ฟแรกของทางฝั่ง Malaysia ในเซตที่สองนะครับไทยได้ทั้งสามคะแนนครับเดี๋ยวจะกลับมาเป็น ศิริวัฒน์สาขาเป็นคนเสิร์ฟนะครับ
ลอยตัวเตะครบวงเลยนะครับพรชัยเขาแก้ว ภัทรพงศ์ยุพดีโยนครับ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟอืมลูกนี้จะปั่นหยอดแต่ว่าไม่ข้ามครับ มีบ้างเหมือนกันครับ มาแล้วยกเท้าครั้งแรกในเซตนี้ เตะไม่ผ่านตาข่ายนี่ อย่าแกว่งแล้วกันครับศิริวัฒน์สาขา Malaysia ได้มาหนึ่งต่อสามคะแนน ศิริวัฒน์ครับ เสิร์ฟคนนี้อ้าพลิกตาข่ายลงไปสวยครับ โอ้ยังเด็ดขาดครับ จังหวะเสิร์ฟหนักก็ยังแม่นยำนะฮะ สี่หนึ่งครับ
บางครั้งนี่จะเปลี่ยนมาเล่นหยอดเล่นลูก ที่มันเบาๆบ้างนะครับมีปั่นสปินเข้าไปเพื่อให้ Malaysia จับทางไม่ได้แต่ว่าลูกแน่นอนคือลูกนี้ครับลูกหนักของศิริวัฒน์
ภัทรพงศ์โยน โอ้คราวนี้โยน โยนยัดเข้าตัวไปนิดหนึ่งแล้วลูกไม่ไม่โด่งมากครับ ทีมไทยนำอยู่สี่ต่อสองแต่ว่า สามคะแนนต่อไปนั้น Malaysia จะได้เสิร์ฟครับ
ในช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับเรียนท่านผู้ชมว่าเดี๋ยว สิบเจ็ดนาฬิกาเราเข้าชม รายการปกติของทางสถานีครับเรื่องเด่นเย็นนี้แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับช่องสามถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลโค้กซุปเปอร์คัพนะครับนัดพิเศษเชลซีพบกับทีมรวมดารา Thailand ออลสตาร์นะครับ คะแนนเสิร์ฟของทางนออัสมันก็ยังยังไม่เข้าเป้านะครับนี่เสิร์ฟฉีกออกไปอีกครับ
ดู ดูแล้วสถานการณ์ของไทยก็น่าจะ มีลุ้นนะครับกับตำแหน่งแชมป์โลกในครั้งนี้แล้วเวลาในการถ่ายทอดสดวันนี้ของไทยทีวีช่องช่องสามนั้นก็หมดแล้วด้วยนะครับผมวิโรจน์กิ่งแก้วและคุณกฤษฎินสุนทรฝาคงต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คือการแข่งขัน Sepak Takraw ชิงแชมป์โลก รายการ ISTAF World Cup รายการนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงครับท่านผู้ชมครับว่าถือว่าเป็นหนึ่งในรายการซีรีส์ห้ารายการใหญ่จาก ห้า สนามที่จัดชิงแชมป์โลกขึ้นมา นี่คือรายการแรก Malaysia เป็นเจ้าภาพครับ มีไทยเวียดนามอิหร่าน ก่อนจะไปสะสมแต้มแข่งซูเปอร์ซีรีส์ที่จีนต่อไป ที่อยู่นี่เนี่ยเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับของประเภททีมหญิง ปีนี้เนี่ยลงแข่งขันครั้งแรกเนี่ยแล้วก็มีเข้าแข่งถึง สิบสอง ชาติด้วยกัน นักตบลูกพลาสติกสาวไทยเนี่ยเต็งแชมป์นำโดยสุนทรีรูปสูงแก้วใจพุ่มสว่างแก้วแล้วก็ดารณีวงเจริญ ชนะรวดแบบไม่เสียเซตเลยมาตั้งแต่รอบแรกเป็นแชมป์กลุ่มดีผ่านรอบก่อนรองมาถึงรอบรองชนะเลิศสุดท้ายเข้าชิงแชมป์กับเวียดนามและสาวไทยก็ตามคาดครับอาศัยเกมเสิร์ฟฟาดตบสลับขึ้นบล็อกหน้าเน็ตชนะเวียดนามไป สาม เซตรวด สิบห้า เจ็ด สิบห้า สิบสอง และ สิบห้า เก้า คว้าแชมป์ไปครองสมราคาทีมเต็งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ขณะที่ทีมชายครับซึ่งมีแข่งกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชาติทีม Sepak Takraw หนุ่มของไทยเราส่งภัทรพงศ์ยุพดีตัวชงพรชัยเขาแก้วตัวทำแล้วก็เจ้าของฉายาจอมเสิร์ฟซ้ายสั่งตายสิริวัฒน์สาขาลงมาเป็นตัวเสิร์ฟครับลงชิงชนะเลิศกับคู่ปรับตลอดกาลและชาติเจ้าภาพเสือเหลือง Malaysia ที่เหมือนกับคู่หยุดโลกเลยนะครับเพราะว่าถ้าดูจากอันดับแล้วไทยคือทีมมือหนึ่งของโลก Malaysia เป็นเต็งสองของโลกครับคู่นี้สู้กันอย่างสนุกสุดท้ายทีมตะกร้อหนุ่มไทยไม่น้อยหน้าทีมหญิงครับฝ่าแรงกดดันจากเสียงเชียร์เจ้าภาพคว้าแชมป์โลกไปตามคาดเช่นกันโดยเอาชนะ Malaysia ไปสามเซตรวด สิบห้า สี่ สิบห้า หก และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด สำหรับรายการนี้นะครับเมื่อวานถ่ายทอดสดไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมโทรเข้ามาในสายแทบไหม้เลยเหมือนกันเพราะว่าเราต้องตัดเข้าช่วงของการรายงานข่าวเรื่องเด่นไปนะครับแต่ก็สรุปผลมาให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลานี้รายการต่อไปเนี่ยจะกลับมาแข่งกันในบ้านเราในศึก Sepak Takraw World Championship ช่วงเดือนกันยายนซึ่งเป็นรายการที่สองของซูเปอร์ซีรีส์นั่นเองครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ